ดูเจอรี่สิเบบี้ ทรัค เขากำลังจะทำลายสถิติ เจ๋งไปเลย
Hey.
ฉันรู้ว่าเขาเก่งที่สุด
Hey, hey. Hey, yeah, yeah.
เด็กๆเชื่อหรือเปล่า
Uh-huh.
ว่าเจอรี่อยากแข่งกับเธอ ฮ่าฮ่าเธอไม่ได้ฝันไปนะเด็กๆเจอรี่อยากจะแข่งกับเธอจริงๆโอ้ ดูเหมือนครอกโคมายอยากจะลงแข่งด้วยเหมือนกัน เอาเลยเจอรี่แข่งกับเขาต้องสนุกแน่ๆแต่จำไว้นะครอกโคไมห้ามขี้โกงนะ
Huh? Ha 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 ha.
พร้อมไหม
Hey!
ไป ว้าวเจอรี่ไม่ได้มาเล่นๆไล่เขาให้ทันเร็วเข้าครอกโคไมในกำลังตามหลังอยู่ ห้ามทำแบบนั้นนะครอกโคไมระวังนะชิลลี่ ทำได้ดีมากชิลลี่ ดับไฟกันเถอะ เห็นสิ่งที่ครอกโคไมทำไหมแบรี่ ใช่แล้วไล่ตามเขากันเถอะ เขาไม่ยอมให้แซงได้ง่ายๆหรอกนะ โอ้ระวังนะแบรี่ ไม่เป็นไรซันนี่และเจอรี่ยังอยู่ในสนามแข่ง ขับแบบนั้นแหละซันนี่ ไม่ต้องห่วงนะซันนี่การแข่งขันยังไม่จบ ระวังตัวด้วยนะซันนี่เขาเจ้าเล่ห์นะ
Oh. Huh. Huh.
นายเห็นไหมเจอรี่ใช่แล้วครอกโคไมกำลังโกงลุยเลยเจอรี่สอนบทเรียนให้เขาหน่อย
Huh? Mm-hmm.
โอ้ไม่นั่นมันขี้โกงนะครอกโคไมมันไม่ตลกเลยนะโอ้ไม่ซันนี่ช้าหน่อย โอ้ไม่นะต้นไม้ yes ทันเวลาพอดีเจอรี่ ว้าว ลากไปได้ดีมาก
Hey, hey.
นายกำลังบินอยู่เหนือลู่วิ่งวิ่งต่อไปอย่าหยุด
Hey, hey.
เอาละเสมอกันหมดนี่คือการแข่งรอบสุดท้าย ฮ่าฮ่าโดนแบบเดียวกับที่นายทำเอาไว้นี่คือบทเรียนของนายนะครอกโคไม
Aha!
โอ้เจอรี่มีน้ำใจนักกีฬา พวกเธอทำได้เป็นทีมเวิร์กที่ยอดเยี่ยมเบบี้ ทรัค เธอทำเต็มที่เธอสมควรได้รับมันเธอชนะอย่างใสสะอาด เอาน่าครอกโคไม นายพลาดไปนิดเดียวเอง
Huh?
เย้ซานต้าเอาของขวัญคริสต์มาสมาให้แล้ว
Whoa.
พร้อมรับของขวัญกันหรือยังเด็กๆรอพ่อแม่ของเธอด้วยสิ
Hmm.
โอ้ย ระวังหน่อย เด็กๆแกะของขวัญได้หรือยัง
Aha.
โอ้โอของขวัญของเธอขยับได้ด้วยนะซันนี่
Ah. Mm.
ไม่ต้องกลัวนะซันนี่ ทำไมเราไม่แกะของขวัญพร้อมๆกันล่ะ
Uh uh uh. Mm-mm.
เอาเลยซันนี่แกะของขวัญเลย โอ้ดูสิมันคือ teddy bear เต้นตลกมากเลย ซันนี่สนุกกับของขวัญของเธอมากเลยนะ เต้นด้วยกันเลยเด็กๆ
Yoo! Woo!
คราวนี้มาดูของขวัญของชิลลี่กันเถอะ เหลือเชื่อไปเลย รถของเล่นวิเศษ เอาเลยลองเล่นดู มันสนุกมากๆเลย มาดูของขวัญของแมรี่กันดีกว่า น่ารักมากเลยมันคือลูกเสือน้อยวิเศษ ดูสิ เด็กๆไม่กลัวเลยสักนิด ช่างเป็นของขวัญคริสต์มาสที่แสนวิเศษ
Oh.
เด็กๆระวังก้อนหินด้วยนะ
Oh.
ทุกคนดูสิ ทำได้ดีมากเด็กๆ
<laughs>
ไปเล่นกับเด็กๆเลยทุกคน
<laughs>
ช่างเป็นเวลาแห่งความสุขจริงๆเลย
Hmm.
ไม่มีอะไรวิเศษไปกว่าการใช้เวลากับคนที่คุณรัก กำลังเรียนเกี่ยวกับการบินและดวงดาวอยู่เหรอเด็กๆ
อะฮะ
ดูดวงดาวที่กำลังส่องแสงสิ
นะ อืม
เจนนี่จะพาพวกเธอไปทัศนศึกษาด้วยนะเด็กๆ ดูสิ พ่อของเบบี้ร็อกกี้นั่นเอง เด็กๆอยากจะเรียนวิธีบินได้อย่างร็อกกี้ไหม เธอรู้วิธีบินหรือเปล่า แทรมโพลีนช่วยให้เธอกระโดดได้สูง แต่มันไม่ช่วยให้เธอบินได้นะ แบรี่ อยากจะลองเล่นแทรมโพลีนดูไหม งั้นไม่เป็นไร งั้นมีไอเดียอื่นๆไหมเด็กๆ ลูกโป่งเป็นไอเดียที่ดี รถมันหนักเกินไปที่จะลอยได้ด้วยลูกโป่ง เธอมีไอเดียเหรอเบบี้ร็อกกี้ หมากฝรั่งเบบี้ร็อกกี้ต้องการคู่หูสำหรับการทดลองของเขา เกือบได้แล้ว มีอะไรเหรอ เธอมีเซอร์ไพรส์เหรอ ว้าว พรมวิเศษ เจนนี่จะเจอพวกเธออีกครั้งที่โรงเรียนนะ เธอต้องการจะขี่กลับไปโรงเรียนเหรอ สนุกมาก เออ แบรี่หายไปไหนแล้ว เขาอยู่นั่น กระโดดขึ้นมา แบรี่ เด็กๆกำลังจะขี่แข่งกับเบบี้ร็อกกี้ โอ้ แบรี่อาจจะกลัวความสูงก็ได้ มีวิธีช่วยเขาบ้างไหม พรมวิเศษลอยเหนือพื้นดินนิดเดียวเองนะแบรี่ การแข่งกับเพื่อนๆสนุกยิ่งกว่าอะไรทั้งหมด ดูเบบี้ร็อกกี้บินสิ เครื่องบินกระดาษเป็นวิธีสนุกในการเรียนรู้เรื่องการบินนะ โอ้ดูสิเด็กๆ ว้าวสวยมากเลย เรามาลองทำให้มันบินขึ้นกันเถอะ อย่าถอดใจเร็วนักสิฉันมั่นใจว่าเธอทำได้แน่แน่ เป็นไอเดียที่ดีชิลลี่ น่าจะได้ผลนะ มันเกือบแล้วนะ อย่ายอมแพ้นะเด็กๆ
Oh.
ดูสิถูกแล้วซันนี่ ว่าวขาดเป็นรูมาตลอด
Oh.
ทำได้ดีมากเด็กๆฉันรู้อยู่แล้วล่ะว่าเธอทำได้